สวัสดีครับ อยู่กับช่อง uj gameing นะครับ เดี๋ยวนี้เรามาทำแฟ้มคดีของ Bantan Sango กันนะครับ ในส่วนที่3เนาะ โอเค ไปครับ
行こう。
โอเค ปุ๊บก็โดดลงไปเลย
行くぞ。
โอเค เพิ่งจะสำรวจจุดที่น่าสงสัยบางแห่ง หนึ่งในนั้นมีเจ้าสุนัขแมว อย่างเช่นลาเวนเดอร์เมลอนที่สุกเกินไป ใช่ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว เออ ใช่ เมลอนที่มันสุกเกินไปกับรอยมือเปื้อนโคลนที่ประตู มันเกี่ยวยังไงวะ อ๋อ แค่ยกตัวอย่าง สำรวจเกาะของยาชิฮิโร่เหรอ โอเค ไปครับ วาร์ป แล้วก็วาร์ปจุดนี้ นู่นเลยครับ
めんどくさいな。
บนเขานู่นเลย เดี๋ยวเราต้องปีนเขาขึ้นไปเนาะ ติด
霹靂先陣。
โอเค อยู่ข้างหน้า โอเค ซ้าย1ตรงกลาง2แล้วก็ข้างท้าย3ปึ๊บ โอเค 2อยู่ฝั่งนี้อีก1ตัว โอเค เรียบร้อย ต่อไปก็ อันที่2อยู่ข้างล่างครับ
気持ちいい。はい。
剣女盤石。
裁きの雷。ここより寂滅の時。
いってらっしゃい。よっ。
天道、ここにあり。岩山八九。
歌よ錦となれ。この件はわかるかい？はい。逃げ道はありません。無我の境地。
โอเค เรียบร้อยครับ ที่เหลือก็ปล่อยหมาได้ โอเค กลับไปแจ้งข่าวให้รู้ครับ โอเค เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟัง รับมาพวกเธอแล้วนะ เยี่ยมไปเลย น่าจะครบแล้ว ทำไมยังขาดบางตัว บางครั้งการสืบสวนจะใช้ความอดทนมาก โอเค อย่างน้อยเราก็เจอสิ่งมีชีวิตตัวน้อยมากมายแล้ว น่าจะเป็นทิศทางที่ถูกต้องแล้ว เพียงแค่อาจจะพลาดเบาะแสไปบ้าง น่าเสียดายที่ตอนนี้เรายังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมอื่น เอางี้เดี๋ยวฉันจะกลับไปรายงานสถานการณ์ให้ท่านประธานฟังก่อน โอเค เดี๋ยวถึงเวลาได้ไปเจอกันที่เดิมนะ
サンゴ所長にお申し付けください。
โอเค เสร็จแล้วครับ
私はただの助手ですので。
รับของรางวัลเลย ส่วนที่3ก็เสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ